บ่าเดี่ยวนี้เฮาปามาแอ่ววัดมหาวันละปูนเจ้า ตี้นี่ก็เป๋นจุดท่องเที่ยวแหมตี้นึ่งเจ้า ตี้แอ่วก็คือพระรอดนะเจ้า พระรอดดัง
นะเจ้า จะไปไหน
นะเจ้า นี่คือพระคงฤๅษี นี่บ่าเดี่ยวนี้ก็เทศกาลแขวนโคมเจ้า แต่วัดมหาวันนี่ตี้โด่งดังนี่ก็คือพระรอดเจ้า พระรอด พระรอดจังหวัดละปูนเจ้า
เดี๋ยวก็กลับบ้านเหรอคะ
เนี่ยเจ้า อันนี้ก็คือองค์พระรอดเจ้า
แม่ เดี๋ยวไปวัดเสร็จกลับบ้านเหรอ
เจ้า อันนี้
เฮ้ย แม่จะวางรถเนี่ย
อันนี้คือเปิ้นก่ำลังเริ่มก่อสร้างใหม่เจ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เจ้า วัดมหาวันพระรอด พระรอด พระรอด เจ้า นะเจ้า ใผจะมาแอ่วก็ได้นะเจ้า